สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อบ้านเล่าเรื่องหุ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังนะครับ ก็รบกวนกดติดตาม กด Subscribe กดสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เอ่อ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เซ็ตบวกนะครับ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ จุดนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นกันนะครับ หุ้นตัวแรกที่เราวิเคราะห์ก็คือหุ้น stgt นะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นเป็นแนวโน้มนะครับ ทุกท่านจะต้องมีจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจนนะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นไซด์เวย์หรือขาขึ้นเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาชี้นำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ เรามีจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยนแมงเม่านะครับ ให้เป็นนักลงทุนนะครับ วันนี้เรามาดูหุ้น stgt กันนะครับ อ่า stgt เราเข้าไปดูกราฟกันก่อนเลยนะครับ stgt นะครับ โอเค เราดู indicator นะฮะ indicator สักครู่นะครับ stgt โอเค นะครับ stgt นะครับ ตอนนี้ราคานะครับ ดูกราฟที่มันก่อนเลยนะฮะ แรกเราดูกราฟมันก่อนนะครับ กราฟมันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่ถูกนะครับ ก็คือโซนราคาด้านล่างเลยเห็นไหมฮะ แล้วโซนมันเนี่ย ตอนนี้ก็ทำไซด์เวย์ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แท่งแล้วนะครับ ถามว่าดูดีไหม ดูดีมากนะครับ เพราะว่า volume ก็น้อยลงนะครับ ศรีตรังโกลฟไทยแลนด์นะครับ ซึ่งถ้าดูในโซนนะฮะ ก็คือตอนนี้อยู่ในโซนที่เป็นโซนถูกอยู่ด้านล่าง ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับ นะฮะ ราคาสวยมากๆเลยนะครับ ศรีตรังโกลฟนะครับ โอเค อันนี้กราฟมันนะฮะ ซึ่งเป็นโซนที่ถือว่าน่าเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะสะสมนะฮะ ตัวนี้ศรีตรังโกลฟนะครับ เรามาดู week กันนะครับ กราฟ week นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ในช่วง sideway นะครับ ออกข้างนะครับ แนวรับอยู่ที่เก้าบาท ในช่วงของเก้าบาทยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นแนวรับนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบนะครับ ที่เคยมาชนนะครับ ตอนนี้ออกเป็น sideway ออกข้างนะครับ เอ่อ แมค ดี นะครับ ก็ลักษณะพุ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้นเหนือ zero line นะครับ ซึ่งแนว weak นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ออกข้างนะครับ ก็สามารถสะสมได้นะครับ แต่ก็คือต้องเอาแนวรับอยู่ที่เก้าบาทสามสิบเจ็ดนะครับ ถ้าหลุดก็คือต้องขายนะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในโซนด้านบนนะฮะ ก็ถือว่าเริ่มทยอยเก็บได้นะครับ โอเค ต่อไปดู day นะครับ เห็นไหมครับ พอดู day เนี่ยครับ มันจะชัดมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นเส้น สองร้อย วันนะครับ เส้น สองร้อย วันนะครับ ถ้าเราเป็นกรอบนะครับ ก็จะเป็นกรอบล่าง กรอบล่างก็อยู่ที่ราคาเท่านี้นะฮะ อ่า เก้าบาทแปดสิบสอง นะครับ ก็คือตอนนี้ราคานะครับ ก็คืออยู่ในช่วงค่าเฉลี่ยอยู่ระหว่างเส้น หนึ่งร้อย วัน อ่า เส้น ห้าสิบ วันนะครับ แล้วก็อยู่ในกรอบบนกับกรอบล่าง แต่ยังออกเป็นไซด์เวย์ออกข้างเห็นไหมฮะ ซึ่งทำราคาออกข้างนี่มาได้ ก็สองเดือน สองเดือนกว่าแล้วนะครับ สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะครับ ซึ่งแนวต้านก็ต้องอยู่ที่เส้นนี้นะฮะ เส้น สองร้อย วันเลย สิบสองบาทห้าสิบสาม ต้องทะลุไปให้ได้นะครับ ก็ใครจะสะสมหุ้นตัวนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ปันผลนะครับ สีตังตอนนี้ยิวอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์แปด นะครับ ตามสตรีมมิ่งนะฮะ เจ็ดจุดศูนย์แปด ก็ลงทุนกันด้วยความระมัดระวังนะฮะ แต่ก็ทยอยเก็บได้นะครับ ทยอยเก็บได้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นช่วงสะสมนะครับ ใครอยู่ติดอยู่ด้านบนก็เป็นกำลังใจนะให้นะฮะ เป็นกำลังใจให้ก็เดี๋ยวไซด์เวย์ก็อาจจะกลับขึ้นไปนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ราคาเดิมนะ อาจจะได้ครึ่งหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับ นักลงทุนทุกท่านนะฮะ แต่เราต้องซื้อโซนด้านล่างนะครับ ซื้อโซนด้านล่างนะครับ ไม่ได้ราคาที่ถูกนะครับ ยังไงก็ เอส ที จี ที นะครับ วันนี้ขอจบไปเป็นเท่านี้นะ ใครสนใจเปิดบัญชีหุ้นนะครับ สามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรือหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดนะครับในคลิปถัดไปนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ